นี่คือเหตุผลที่คุณจะเลือกเก็บเพชรไปเปิดให้กับเจ้าวังวนเมคา คาซึฮะสามารถกระโดดแล้วก็รวบมอนเข้ามารวมกันได้ เวนติ สามารถสร้างลมที่สามารถให้คนอื่นในทีมมากระโดดกระทืบมอนได้เรียวสามารถกระโดดกระทืบมอนได้อย่างรุนแรง และจีน สามารถฮิวเพื่อนทั้งทีมได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
风之神，请指引我们。
เมื่อเอาทุกคนมารวมกัน Xianyun เจ้าวังวนเมคา ตำนานคนทำซูชิกำลังจะกลับมาแบบไม่ต้องทำบั๊ก
Wake up! Traveler, wake up! Oh, thank goodness you're awake. Paimon has good news and bad news. Which one do you want to hear first?
แค่แว่นก็กดแล้วป่ะ